สิบ บทเรียนชีวิตจากคนวัย สี่สิบ ที่คนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ควรรู้ก่อนสาย วัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เป็นช่วงเวลาแห่งความฝัน แรงผลักดัน และการค้นหาตัวตน หลายคนกำลังสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ บ้างก็กำลังมุ่งมั่นสร้างรากฐานอาชีพ บ้างก็กำลังสำรวจความสัมพันธ์และความเป็นไปได้ต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนอาจหลงทาง ทำผิดพลาด และพลาดโอกาสสำคัญไปโดยไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ซึ้งถึงบทเรียนเหล่านั้น บางทีก็ก้าวเข้าสู่หลักสี่ไปเสียแล้ว ผู้คนในวัย สี่สิบ ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร มีประสบการณ์ที่ตกผลึก และมักจะมองย้อนกลับไปเห็นสิ่งที่น่าจะรู้มาก่อน บทความนี้จะถอดรหัส สิบ บทเรียนชีวิตอันล้ำค่าจากคนวัย สี่สิบ ที่อยากฝากถึงคนหนุ่มสาว เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ สร้างอนาคตที่แข็งแกร่ง และมีความสุขก่อนที่จะสายเกินไป หนึ่ง เวลาคือสิ่งมีค่าที่สุด จงบริหารจัดการให้ดีกว่าเงิน เมื่ออยู่ในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เรามักคิดว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีเหลือเฟือ และมักใช้ไปกับการทำงานหนักเพื่อแลกเงิน หรือใช้ไปกับความบันเทิงที่ฉาบฉวย แต่เมื่อถึงวัย สี่สิบ คนส่วนใหญ่จะตระหนักว่า เวลาคือทรัพยากรที่มีจำกัด และไม่สามารถเรียกคืนได้ มันมีค่ากว่าเงินทองซะอีก เพราะเงินหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่สามารถซื้อกลับมาได้แล้ว คนวัย สี่สิบ หลายคนมองย้อนกลับไปเสียดายที่ไม่ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวมากพอ ไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่สนใจ หรือไม่ได้เริ่มต้นธุรกิจที่ใฝ่ฝัน บทเรียนสำคัญคือ จงเริ่มบริหารจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่อายุน้อยๆ กำหนดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ทำ จัดสรรเวลาให้กับการทำงาน การเรียนรู้ การพัฒนาตนเอง การพักผ่อน และที่สำคัญที่สุดคือ การใช้เวลากับคนที่คุณรักอย่างมีคุณภาพ เพราะเวลาจะผ่านไปเร็วกว่าที่คุณคิด สอง เริ่มต้นลงทุนในตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ใช่แค่การเงิน ในวัยหนุ่มสาว เรามักจะมุ่งเน้นการลงทุนทางการเงิน เช่น หุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นจำเป็น แต่บทเรียนจากคนวัย สี่สิบ คือ การลงทุนที่สำคัญที่สุด และให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนในตัวเองอย่างรอบด้าน นั่นหมายถึงการลงทุนในสุขภาพกายและใจ การพัฒนาความรู้และทักษะใหม่ๆ การสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี และการค้นหาคุณค่าภายในของตนเอง การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง การอ่านหนังสือ การเรียนรู้ภาษาใหม่ การพัฒนาทักษะที่จำเป็นในอนาคต การสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจกับผู้คนรอบข้าง ล้วนเป็นการลงทุนที่ไม่อาจประเมินค่าได้ และจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็จะยิ่งทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น สาม เงินไม่ได้ซื้อความสุข แต่ซื้ออิสรภาพและโอกาส ในวัยหนุ่มสาวหลายคนอาจมีความเชื่อว่า เงินคือทุกสิ่งทุกอย่าง และจะนำมาซึ่งความสุขทั้งหมด แต่เมื่อถึงวัย สี่สิบ บทเรียนที่ชัดเจนคือ เงินไม่ได้ซื้อความสุขโดยตรง แต่มันซื้ออิสรภาพและโอกาส มันให้อิสระในการเลือกที่จะใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ ไม่ต้องพะวงกับค่าใช้จ่ายพื้นฐานทำให้คุณมีทางเลือกในการทำงานที่รัก ไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อเงินเท่านั้น และยังเปิดโอกาสให้คุณได้ทำในสิ่งที่มีความหมาย เช่น การช่วยเหลือผู้อื่น การเดินทางเพื่อเรียนรู้ โลก หรือการใช้เวลาไปกับงานอดิเรกที่เติมเต็มชีวิต ดังนั้นจงรู้จักบริหารเงินอย่างชาญฉลาด สร้างความมั่นคงทางการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย เพื่อให้เงินเป็นเครื่องมือรับใช้ชีวิตของคุณ ไม่ใช่ชีวิตของคุณต้องรับใช้เงินไปตลอดชีวิต สี่. ความสัมพันธ์คือขุมทรัพย์ที่แท้จริง ในวัยหนุ่มสาวที่มุ่งมั่นกับการทำงานหรือการผจญภัย เราอาจละเลยความสัมพันธ์กับคนรอบข้างไปบ้าง แต่คนวัย สี่สิบ ที่มองย้อนกลับไป มักจะเสียดายที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงอย่างเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคู่ชีวิต พวกเขาตระหนักว่าเมื่อผ่านพ้นช่วงชีวิตที่วุ่นวายมาแล้ว สิ่งที่ยังคงอยู่และให้ความสุขทางใจอย่างยั่งยืนคือความผูกพันกับคนที่เรารักและห่วงใย จงใช้เวลาในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีงาม แสดงความรัก ความห่วงใยและความจริงใจ รับฟังอย่างตั้งใจ และเป็นกำลังใจให้กันและกัน เพราะในยามที่คุณอ่อนแอหรือต้องการใครสักคน คนเหล่านี้แหละคือพลังที่แท้จริงในชีวิตของคุณ ห้า. ล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดสิ้นสุด ในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เรามักจะกลัวความล้มเหลว กลัวการถูกตัดสิน หรือกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่คนวัย สี่สิบ จะบอกคุณว่า ความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางสู่ความสำเร็จ มันคือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้คุณแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น จงอย่ากลัวที่จะล้มเหลว อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดมาฉุดรั้งคุณไว้ แต่จงเรียนรู้จากมัน วิเคราะห์หาสาเหตุ และลุกขึ้นยืนใหม่ด้วยประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเคยผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างคือความสามารถในการเรียนรู้และก้าวผ่านมันไปได้ หก. สุขภาพกายและใจคือรากฐานของทุกสิ่ง ในวัยหนุ่มสาวร่างกายยังแข็งแรงฟื้นตัวเร็ว ทำให้เรามักจะละเลยการดูแลสุขภาพ กินตามใจปาก นอนดึก หรือเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อถึงวัย สี่สิบ ปัญหาด้านสุขภาพเล็กๆ น้อยๆ อาจเริ่มปรากฏให้เห็น คนวัย สี่สิบ จึงอยากเน้นย้ำว่า สุขภาพกายและใจคือรากฐานสำคัญของทุกสิ่งในชีวิต หากปราศจากสุขภาพที่ดี คุณก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความสุข หรือใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ จงเริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ ทั้งการออกกำลังกายสม่ำเสมอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดการความเครียดอย่างถูกวิธี เพราะการดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆ คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาว เจ็ด การหาตัวเองเจอไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี เรามักจะรู้สึกกดดันที่ต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าอะไรคืออาชีพที่ใช่ ความหลงใหลที่แท้จริง หรือเป้าหมายของชีวิต แต่คนวัย สี่สิบ จะบอกคุณว่า การหาตัวเองเจอไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือการเดินทางและการเรียนรู้ตลอดชีวิต มันคือการทดลอง การผิดพลาด การสำรวจและการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามประสบการณ์และวุฒิภาวะที่เพิ่มขึ้น จงอย่าเร่งรีบหรือเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แต่จงให้เวลาตัวเองได้สำรวจความสนใจ ลองทำสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตความเข้าใจในตัวเองที่ลึกซึ้ง จะค่อยๆ เผยออกมาเมื่อคุณเปิดใจ และเติบโตไปพร้อมกับบทเรียนต่างๆ แปด อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่นบนโซเชียลมีเดีย ในยุคดิจิทัลที่โซเชียลมีเดียครอบงำชีวิต คนวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมักจะตกอยู่ในกับดักของการเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับภาพที่สมบูรณ์แบบของผู้อื่นบนโลกออนไลน์ ซึ่งนำมาซึ่งความรู้สึกไม่พอใจ ความอิจฉา และความกดดัน แต่คนวัย สี่สิบ ที่มีประสบการณ์จะบอกคุณว่า จงเลิกเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่นบนโซเชียลมีเดียโดยเด็ดขาด เพราะสิ่งที่เห็นบนโลกออนไลน์ มักจะเป็นเพียงด้านที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี ไม่ใช่ชีวิตจริงทั้งหมด การเปรียบเทียบมีแต่บั่นทอนความสุขและความมั่นใจในตนเอง จงหันมาโฟกัสกับการพัฒนาชีวิตของตัวเอง ชื่นชมสิ่งที่คุณมี และยอมรับในความแตกต่างของแต่ละบุคคล เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากกว่าใคร แต่คือพอใจในสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณมี เก้า การวางแผนเกษียณไม่ใช่เรื่องของคนแก่ หลายคนในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอาจรู้สึกว่าการวางแผนเกษียณเป็นเรื่องที่ไกลตัว และเป็นความรับผิดชอบของคนวัยกลางคนขึ้นไป แต่คนวัย สี่สิบ ที่เริ่มสัมผัสกับความเป็นจริงของอนาคตจะบอกคุณว่า จงเริ่มวางแผนการเงินเพื่อวัยเกษียณตั้งแต่วันนี้ ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีเวลาให้เงินทำงานและทบต้นได้นานเท่านั้น การมีเงินเก็บสำรองเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ จะช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิต และสามารถใช้ชีวิตในวัยชราได้อย่างสงบสุข และไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน การเริ่มต้นเพียงเล็กน้อยในวันนี้จะส่งผลมหาศาลในอนาคต สิบ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่างมีสติ สุดท้าย บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากคนวัย สี่สิบ คือ จงใช้ชีวิตให้เต็มที่อย่างมีสติในทุกช่วงเวลา วัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลัง โอกาสและความเป็นไปได้มากมาย จงกล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าที่จะเดินทาง กล้าที่จะรัก กล้าที่จะสร้างสรรค์ และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แต่อย่าลืมที่จะทำทุกสิ่งอย่างมีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปวันๆ โดยไม่รู้ตัว จงเรียนรู้จากประสบการณ์ ชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต และสร้างความทรงจำดีๆ ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง เพราะชีวิตนั้นแสนสั้น และช่วงเวลาที่มีพลังมากที่สุดของคุณคือตอนนี้ จงใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ บทเรียนเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือกดดัน แต่มีไว้เพื่อให้คุณได้เตรียมพร้อมและใช้ชีวิตในวัยหนุ่มสาวได้อย่างมีคุณค่า และมีความหมายมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นช่วยให้เราไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองทั้งหมด และสามารถเดินบนเส้นทางสู่ความสำเร็จและความสุขได้อย่างมั่นคงและมีทิศทางมากขึ้น จงนำบทเรียนเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่คำว่ารู้อย่างนี้จะมาเยี่ยมเยียนคุณในวันที่สายเกินไป ขอให้คุณใช้ชีวิตในวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอย่างเต็มที่ เปี่ยมด้วยสติปัญญา และสร้างอนาคตที่ภาคภูมิใจ หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ